ในคลิปนี้เมื่อเจ้าของบ้านคนใหม่ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านเป็นครั้งแรก ปรากฏว่ามีเซอร์ไพรส์กว่ารอเธออยู่ภายในบ้าน สิ่งนี้ซ่อนตัวอยู่ในทุกซอกทุกมุมของบ้าน มันเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านทั้งหลังต้องมี
Big cleaning days.
ก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดทั้งหมด ก็ต้องทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ต้องทำความสะอาดทั้งหมด แล้วก็คิดว่าต้องทาสีด้วย ทาสีใหม่
สิ่งของที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเจ้าของจับได้ว่าให้ที่พักพิงแก่สิ่งนี้ มันก็จะพลอยถูกกำจัดทิ้งไปด้วยแม้ว่าจะยังใช้การได้อยู่ สิ่งนี้คืออะไรมาติดตามไปพร้อมกันครับ
แล้วก็เข้าบ้านเห็นว่าที่นี่เขาเอาออกเฟอร์นิเจอร์ก็เอาออกเกือบทั้งหมด มีโต๊ะยังอยู่แต่โต๊ะนี้ก็คิดว่าใช้ได้ แล้วก็มีเก้าอี้ แต่อันนี้ดิฉันไม่เอา เอาออก เพราะว่าความจริงก็ สไตล์ก็แบบก็สวยแต่เก่ามาก แล้วก็เพราะว่าเขาสูบบุหรี่ใช่ไหม แล้วก็ที่นี่มีผ้าด้วย ถ้าจะใช้ต้องเปลี่ยนทั้งหมด ซักก็ไม่คงไม่ช่วย เพราะว่าเก้าอี้จะเก็บกลิ่นบุหรี่ข้างใน ก็เลยเอาออก ก็ที่นี่จะ heat pump จะเรียกว่า heat pump ดิฉันสั่งช่างมาเปลี่ยนเครื่อง เพราะว่านี่ก็ทำงานแต่ก็มีกลิ่น เพราะว่าเขา สูบบุหรี่ข้างในบ้าน เพราะฉะนั้นดิฉันต้องการซื้อใหม่
แล้วที่ต้องทำความสะอาดกันแบบ
Big cleaning days.
เกี่ยวข้องกับกลิ่นบุหรี่สะสมที่อบอวลอยู่ในบ้านด้วยหรือเปล่า
ก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดทั้งหมด เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาสูบบุหรี่ข้างในบ้าน ก็ต้องทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ต้องทำความสะอาดทั้งหมด เพื่อจะไม่มีกลิ่น แล้วก็คิดว่ายังมีกลิ่นนิดหน่อย เพราะฉะนั้นต้องทาสีด้วย ทาสีใหม่
ดูเหมือนว่ากลิ่นบุหรี่ยังไม่จบเซอร์ไพรส์เพียงแค่นี้ นอกจากเจ้าของบ้านคนใหม่ต้องจ่ายแรงเพื่อกำจัดกลิ่นบุหรี่สะสมภายในบ้านแล้ว ความอบอวลของกลิ่นบุหรี่ยังเรียกร้องให้เจ้าของบ้านคนใหม่ ต้องจ่ายในรูปแบบอื่นอีกด้วย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมเราเช่าอพาร์ตเมนต์ เพราะว่าอยู่ในบ้านยังไม่ได้ มีกลิ่น กลิ่นไม่ดี <laughs> อันนี้เป็นวิวจากอพาร์ตเมนต์ที่เช่า
This view whispers.
Hang in there. Your dream is just around the corner.
วิวนี้เหมือนกระซิบว่า
อดทนไว้นะ ความฝันของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว